นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผม แค่จะมาแนะนำวิธีใส่ หัวจับเครื่องกลึงนะครับ ถ้าใครถอดกรงเล็บมันไปแล้วนะครับ ใส่เข้าไม่ได้นะครับ คลิปนี้แนะนำให้ครับผม มันไม่ใช่ว่าจะใส่อันไหนก็ได้นะครับ ใส่มั่วๆไม่ได้นะครับ ไม่เข้าครับผม มันมีวิธีครับ อันดับแรกนะครับ มันจะมีตัวเลขอยู่นะครับ กรงเล็บแต่ละอันมันจะมีตัวเลขบอกอยู่นะครับ มีตัวเลขกำกับอยู่นะครับ เลข1เลข2นะครับ เลข3เลข4นะครับ ที่กรงเล็บก็มีตัวเลขเหมือนกันนะครับ 1 2 3 4นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะใส่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ให้มันตรงตำแหน่งเลข4นะครับ เลข4ตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะใส่กลับด้านแบบนี้นะครับ มาต้องดูตัวเลขฝั่งนี้นะครับ อันนี้เลข1นะครับ เลข1ก็ตรงนี้นะครับ มันอันไม่ใช่อันเดียวกันนะครับ สำหรับผมจะใส่ฝั่งนี้นะครับ มาดูอันแรกเลยครับผม ไล่ตามเบอร์เลยก็ได้ครับ จะได้ไม่งงนะครับ เลข1นะครับ แล้วก็ดูช่องที่1นะครับ ข้างในนะครับ สังเกตข้างในนะครับ มันจะมีเกลียวอยู่นะครับ นี่ ที่ผมหมุนไว้นะครับ มันจะมีเกลียวอยู่นะครับ นี่นะครับ หัวเกลียวมันอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหม นี่นะครับ เราหมุนให้พบหัวเกลียวมันนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยครับผม ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ดันด้วยนะครับ เข้าแล้วนะครับ อันที่2นะครับ หมุนมาเรื่อยๆนะครับ หัวเกลียวนะครับ แล้วก็ดูเลข2นะครับ เข้าแล้วนะครับ อันที่3นะครับ นี่หมุนหัวเกลียวมาอยู่ตรงนี้ที่เลข3นะครับ นะครับ เลข4นะครับ นะครับ เข้าแล้วครับผม4อันนะครับ โอเคครับผม ประมาณนี้นะครับ สมมติว่าเราใส่มั่วๆนะครับ ใส่โดยที่ไม่ได้ดูตัวเลขนะครับ ใส่มั่วๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใส่มั่วๆนะครับ เลข2ให้ตรงเลข4นะครับ เดี๋ยวจะดูว่าเป็นยังไงนะครับ เห็นไหม เราใส่มั่วๆมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันเข้าไม่ตรงกันนะครับ เข้าไม่ตรงกันนะครับ เห็นไหม นี่แหละเหตุผลที่ต้องดูตัวเลขด้วยนะครับ เวลาใส่นะครับผม